สวัสดีทุกๆท่าน ตอนนี้รายการของเราเองก็ดำเนินมาถึง episode ที่ 7 กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อเรื่องช่องว่างระหว่างความจริงกับความรู้สึกค่ะ ทุกท่านเคยเป็นไหมคะ เมื่อความรู้สึกของเรากับความเป็นจริงมันกำลังสวนทางกันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เห็นคนอื่นจับกลุ่มคุยกันหัวเราะคิกคักมีความสุข ในหัวเราก็จะจดจำว่าเขากำลังจับกลุ่มนินทาเรากันอยู่ หรือรู้ว่าเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังรักเขา ลืมเขาไม่ได้เสียที แฟนเก่าในความทรงจำของเราเองก็มักดูดีกว่าในความเป็นจริงเสมอ จงตกลงปลงใจยอมกลับไปคบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็เพราะสมองของมนุษย์เราไม่ได้ทำงานด้วยการบันทึกความจริงลงไป แต่ทำงานในรูปแบบการตีความข้อเท็จจริงและผันเปลี่ยนเคมีสมองไปตามอารมณ์ความรู้สึกของคนเรานั่นเอง สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ณตอนนี้เองก็ไม่ใช่ภาพจริง แต่เป็นภาพใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นในเสี้ยววินาทีจากข้อมูลที่ตาและอวัยวะอื่นส่งมาให้สมองค่ะ หลายๆ ครั้งความจริงจึงถูกปรุงแต่งด้วยประสบการณ์และทัศนคติส่วนตัวของเราเอง ทำให้สิ่งที่เราจดจำได้ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเสมอไป ในช่วงปี 1990 มีการทดลองเกี่ยวกับ Memory Distortion ในประเทศเยอรมัน โดยอาจารย์วิชาจิตวิทยาท่านหนึ่ง นำการทดลองในการสัมมนาวิทยาศาสตร์ด้วยการสร้างเหตุการณ์จำลองการยิงกันกลางงานสัมมนาขึ้นมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ มีชายคนหนึ่งไล่ยิงคนใส่ชุดตลกลั่นปืนไปหนึ่งนัด จากนั้นทั้งสองจึงวิ่งออกจากห้องไป ทุกคนถูกถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และให้อธิบายรูปลักษณ์ของตลกและชายถือปืน ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมสัมมนาบางคนให้รายละเอียดว่าชายถือปืนนั้นสวมหมวก ทั้งที่ในความเป็นจริง ชายคนนั้นไม่ได้สวมหมวกแต่อย่างใด เหตุเพราะผู้ชายในยุคนั้นนิยมสวมหมวกสมองจึงแต่งแต้มความเป็นจริงไปตามความรู้สึกของเรานั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้สิ่งที่เราเห็นและจำได้จึงไม่ใช่ความเป็นจริง 100% แต่ละคนจึงล้วนมีแต่ความจริงในสมองกันคนละแบบค่ะ ในบางครั้ง ช่องว่างระหว่างความจริงกับความรู้สึกก็พาเราไปไกลกว่าที่คิด เช่นรู้ว่าคนรอบตัวไม่ได้ทำร้ายเรา แต่ก็รู้สึกเหมือนมีคนลอบโจมตีเราตลอดเวลา หรือรู้ว่าคนรักไม่ได้นอกใจ แต่กลับรู้สึกหวาดระแวงทุกครั้งที่เขาไม่รับสาย ซึ่งเมื่อความรู้สึกใหญ่จนบดบังข้อเท็จจริงเราก็อาจลงมือทำอะไรบางอย่าง โดยไม่ยั้งคิดก็เป็นได้ค่ะ คนเรานั้นไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ 100% แต่สามารถควบคุมระยะห่างระหว่างความจริงกับความรู้สึกได้ค่ะ ขอเพียงแค่ใจเย็น อย่าเชื่ออะไรก็ตามโดยไม่มีหลักฐาน ผ่อนคลายสมองเสียก่อนยอมรับว่าความจริงที่อยู่ในหัวเราอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หากรู้สึกว่าเริ่มฟุ้งซ่านก็ออกไปผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทำจิตใจให้สงบ จบไปแล้วนะคะ กับหัวข้อเรื่องช่องว่างระหว่างความเป็นจริงกับความรู้สึก ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ หวังว่าต่อจากนี้ทุกท่านจะใช้ชีวิตอย่างใจเย็นและสามารถลดช่องว่างระหว่างความจริงกับความรู้สึกตัวเองได้ และไม่ลงเอยเหมือนอัญชันนะคะ ขอบคุณค่ะ